เดิม
มูลเต็ม
มุนมุน
ทั้งกินนมทั้งพูด
บนนี้แล้ว
โอ้
ดู
เด็กๆเห็นไหมคะ
เด็กเห็น
เด็กๆเห็นใช่ไหมคะ มูลมีกี่อันคะ
5 อัน
จริงเหรอคะ อุ้ย ไหนชนนมกันหน่อยได้ไหมคะ ชนกล่องนมได้ไหมคะกินนมเหมือนกันเลยชนกัน ชนกันยังไงเอ่ย
ได้กันเลย
เหมือนกันเลย
ได้เหมือนกัน